โอ้ฝันเห็นพวกทหารฝันเห็นพวกตำรวจนั้นเป็นเจ็ดดิว่าแต่แล้ว
โอ้
อ่าผู้หญิงนี่เป็นสี่มาออกลูกมันเป็น มันมีเด็กน้อยสองคนมันจะเป็นสี่หนึ่งว่ามันจะเป็นทั้งบนทั้งล่างทั้งอ้อว่าแต่แม่
อืม
มานอนคิดแต่ว่าต้องเป็นเจ็ดสี่หนึ่งเลยว่า แม่กับลูกมันออกลูก มันต้องเป็นสี่หนึ่งว่าซั่นเด็กน้อยเป็นหนึ่งได้ ผู้หญิงเป็นสี่
อืม
บาทนี่นั่นเพราะว่าตำรวจมันเป็นเจ็ด
โอ
ไป้เอามา เบิ่งงวดนั้นก็ฝันเห็นพวกทหารพวกตำรวจแหละก็เป็นเจ็ดนี่แหละ
อืม
อ่าเป็นเจ็ดก็เป็นเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าอันเด้
อืม
โอ้แสดงว่าเจ็ดยั่งเงิน้
โอ
เออแสดงว่าเจ็ดยั่งเนี่ย
บ่ตา
คือถือใจแท้นอคันว่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่
ใช่ใช่เกาะ
คือถือคือถือใจแท้ว่าซั่นว่ากันว่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าว่าซั่น
อืม
แม่น้อยผ้ารวยแล้วว่า
ก็แล้วต้องมาแก้ อันนี้เนี่ยความฝันเนาะ
ค่ะฝันได้ทุรูปแบบ
ว่าบนความฝันมันกับฝัน บ่เท่าจักเตียงบ่หยุดบ่ยั้งดิ
นอนทุกคืนเนาะตาเนาะ
เออมันก็นอนทุกคืนมันก็ฝันกูคืนล่ะ
เออสัวสิหอดมือเลขออก
หาเตียงก็บ่ฝันดิ นอนเป็นเดือนก็บ่ฝันนี่หาสิบ่ฝัน
งาน งาน
จังว่าโอ้ยเป็นสิกูบ่นั่นอะไรวะ
บ่มัน
อัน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 นี้เด้อสิเว้าให้ฟัง
ค่ะ
อ๋ออันนี้มาไปมันหนึ่งต้นอันนี้อันนี้มาเห็นรุ่นหรอก แต่ว่าอันนี้มันตะฝันตะที่แรก อันนี้มาฝันนี่เจ็ดสอง
ที่ตามาตั้งข้างตานางที่ก็ได้ตาบ่ได้ลุก
นี่นี่นี่ที่แรกเฮ็ดนี่
อืมแล้วสิไป
เรื่องตาเทียนนี่
อืม
ไผว่าเป็นตัวหยังนี่ไผว่าเป็นอันเป็นที่เป็นตัวหยังนี่เบิ้งทางนี่แหละเบิ้งมาทางนี้แหละ
เบิ่งทางไหน
เดี๋ยวเบิ้งตัวกันตอนนี้สองตัวดิ ตัวอยู่นี่ก็มาสี่คือกันดิ
อืม
มาแบบเดียวกันนี่แหละแต่ว่าบาทนี่
อืม
สิจะมาว่างไว้ตัวเป็นสิตูดแล้วนี่ออกเป็นหลงมือมาคมปัญหา
อืม เจ้าอ่อนบ้าตัวใดนี่ป้า
ได้ก็เห็นแล้วล่ะ
เจ้าเจ้าบ้าตัวใดนี่อัน เก้าหกสิ
นี่เป็นเก้าหกตีเก้าหกนี่เด้ตีไว้อยู่นี่ เนี่ยตัวนี้ชี้
เราตีเราตีใส่อัน กระดาษไว้แล้ว
นี่ตีเป็นเก้าหกหกเก้าแล้วก็หกหกเท่านั้นนึงดิ
เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าหกกับหกืหก
อ ม
อ่า อันนี้เลขสามตัวเนี่ยตีไว้เนี่ยเป็นเก้าหกหก แล้วก็หกเก้าหกอันนี้เป็นเลขหาบตี
แมน
แม่
เป็นเลขหาบไว้เฉย
แม่น
หกเก้าหก
ๆอืม เนี่ยเลขสามตัวนี่ เลขไปนี่มันเป็นเชียร์เลขก็เลยตีไว้
อืม
อืมนี่ละ
อันนี้แม่นเลขน้ำตาเทียนเนาะ
อืมเรื่องของปลาเทียนเลข กิจนา
ปริศนาน้ำตาเทียนของตาฝันแม่น
อืมอันนี้มันเลขฝันบาทเนี่ยมาเฮ็ดมามาเขียนไหม
เอามาเบิ่งเลขฝันคุณตาบัดที่นี่ ผู้ใดก็รอแต่เลขฝันเลขฝัน
เออ
มาเบิ่งเลขฝันคุณตา
ไปตามตาฝันแม่นให้แน่แบบว่าบอก
เอออันนี้ฝัน เจ็ด เก้า เก้าเจ็ดเฮ็ดไว้เป็นสองตัว
ค่ะ
อืม
อืมเด่นไว้เลยดิ เด่นไว้เลยก็มีความมั่นใจตัวนี้
มั่นใจตัวใดค่ะ
อืมเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่คือมั่นใจ
อืมนี่เออนี่จังว่าเฮ็ดไว้นี่เด้ เด่น
อืม
อันนี้ในเฮ็ดไว้ซื่อๆดอกมัน แนวเฮาเฮ็ดแล้วเฮามันนั่งสมาธิ มันขึ้นมาตามหลับตาซื่อๆดอกนี่
หกสองบอกค่ะ
เออ
อืม
สองหก
สองหกหกสอง
หกสอง เออ เฮ็ดเฮ็ดไว้ซื่อๆเออมันมาแบบว่าเฮานั่งภาวนา
ขึ้นมาในนิมิต นั่งสมาธิ
เออแต่รับตาลงไปโดนเติบ ส่งโยกไปโยกมามันมันเลยเห็นนะ เออ
โยกหาเลยเห็น
เออว่าคนคนมันสิหลับนะเด้
ค่ะ
มันก็โยกแล้วคนบาดนี้ทางเที่ยก็เปิ้งดึงคนเดียว
ว้าว
มันเป็นจังซี่ นี่ คิดว่ามันนี่คันมันบ่แม่นตัวนี้มันต้องแม่นตัวนี้นี่เลข
โอ้หกแปด
หกแปด แปดหกนี่
อ่
อืม
นี่
า
อืม อ่ารุ่นหนารุ่น
เนี่ยจังว่ารัดไม้มันห้องเลยนี่
<laughs>
มันเห็นว้ายมันได้มันก็วางเลยว่าซั่น อันชื่อว่านี่ปูว่าซั่น นี่
อืม
อัน
ว่าซั่น
มาลัด
สามเจ็ดเจ็ดสามนั่นดิ
ใช่
นั่นเด้สามเจ็ดเจ็ดสามมาตรไซค์ค่ะ
โอ้เจ็ดสามนี่แล้วจะว่าความฝันให้ฟัง
ค่ะ
เออ
อันฝันว่าอัน กับแก้
จ้า
อืม มีอยู่ตัวอยู่นี่กับแก้อัน เข้ามามาผ่านแม่นอีจวง จะออกชื่อเราดอก
ค่ะ
อีจวงมาแต่ที่แรก
จ้ะ
มาบานี้เรา ผู้หนึ่งน่ะจักมันไผ่บ่หูจัก แล้วได้ถามมาอย่างไรจวงมันมาขอกับแก้ว่าซั่น
อื
โอ้
ม
ขอกับแก้ใส่ว่าซั่นกับแก้ที่นี่แหละว่าซั่น เพราะว่ากับแก้แต่อีบุญจักเอามาแตาใส่ที่นี่
อ่า
อืม
แต่ว่ากับแก้ตัวทบปตีนนี่แหละ มันมีเสียก ผูกอยู่เด้
ค่ะ
อ่ามันเอาโลดที่นี่จวง
กับเกียน้อย
มึงจะเอาไปหยังละจวงว่าซั่น จะเอาไปเอาเลขว่าซั่น นี่นั่นก็ว่าคือกัน บ้านนี้อีบุญเพิ่นเอาให้อีจวงบ้านนี้แต่ว่ายายน่ะเอาให้อีหนึ่งนั่นอีนั่นบ่ฮู้จักบ่ฮู้จัก
อ่า
ค่ะ
คน
บ่ฮู้จักเขา
อืมไม่คือให้เขาหลายโตแท้ว่าซั่น แต่มันเอาไปนี่มันสามโตแล้วดิเลยว่าจังซี่
อืม
ก็เลยเฮ็ดเป็นสามเจ็ด
สามเจ็ด
นี่ เออนี่
กับแก่แล้วตีเป็นเจ็ด
เออกับแก่นี่ตีเป็นเจ็ด สามโตนะมันก็สามแล้ว อืม มันก็ต้องเป็นสามเจ็ด
อ่า
แก่นี่เป็นเจ็ดเป็นเก้า
อืมแก่เป็นเจ็ดเป็นเก้า
กับแก่เออเป็นทั้งเจ็ดเป็นทั้งเก้า
สามเจ็ดสามเก้าก็ได้แม่นบ่ค่ะ
เออสามเจ็ดสามเก้าก็ได้ นี่แต่ว่ามีความมั่นใจนี่เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดนี่ตัวนี้เด่นไว้เลยนี่
อื มอืมมั่นใจ
เออ
ตัวร่อง
ฝัน
มั่นใจ
คือสามเกียรติเนาะ
ฝันฝันฝันบ่ค่ะอันเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่
เออ
หรือว่าตีออกมาจากกับแก่
ใส่ เลขฝันนี่แหละฝันเข้าที่แรกกับแก่นี่แหละ
อืม
โอ้ฝันเรียงกับแก่ก็เลยตีออกมาโอ
เออ กับนี่กับนี่คือเป็นเจ็ดนี่
้ ค่ะ
แก่น่ะเป็นเก้านี่
โอ้แก่นี่เป็นเก้า
เออเป็นทั้งเก้าเป็นทั้งเจ็ดเขาก็เลยเฮ็ดเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดไว้อย่างนี้นะหามันกลับกัน เนี่ย
มันเป็นตามาสามตัวบ่ตามันเป็นตาเอาสามมาใส่บัดน้ำบ่
สามเนี่ยก็คือสามท่อนแล้ว
สามเก้าเจ็ดนี่เป็นตาใส่ได้บ่เพราะว่า
เอามาใส่ เออมันจะใช้ได้
โอ
ห่าง้บ่เฮ็ด
เอาหลักร้อยใส่เป็น
งูลัก
เออ
สามตี
ลอยเป็น
เออ
ลักลอยเป็นสามหรือเป็น
สาม สามเจ็ดเก้าจะก็ได้
อืม
สามเจ็ดเก้า
เออ
เนาะเพราะว่ามันอยู่ในความฝันเดียวกันแม่ตา
เออ อ่ามันมันอยู่พันเดียวกัน ว่าแต่แม่แม่นด้วยหรอกเว้ยว่าฉันเดียว
อืม
อืม
ก็มีความมั่นใจตอนนั้นเลย เนี่ยจังว่าเฮ็ดไว้เลยเฮ็ดมาก็มาลงโตอยู่นี่คือเขา
โอ
อ่า
้
อืม
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ย
อืมเจ็ด
เจ็ด
อัน
ศูนย์เด้ตา
ศูนย์เจ็ดหนึ่งมั่งเลย
อ่าอันอันอันเจ็ดศูนย์นี่ ฝันเห็นพ่อใหญ่เหวอดอกนี่
อืม
อ๋อ
เบิ่งดู ตายจังว่าตมลาดซาเนี่ยบ่ฝันเดี๋ยวก็ฝันเห็นมาหาเขากินเมื่อวานนี่
อ
ฝนตกค่ำพอืดี
ม
อืม
เพราะเขาโตนตุ่มลงผุด
อืม
อืม
เอาไปยองต่อไว้เด้ เออเจ็ดเอาศูนย์มาเจ็ดหนึ่ง แล้วเว้าเว้ากับเรา
โอ้ได้คุย
เอาผู้เฒ่า
อืม
กัน
แล้วสิบ่เป็นเก้าติ ตายก็เป็นศูนย์
มันก็เป็นเก้าแหล้วแต่มันมีเก้าแล้วนี่บาทนี่ก็เลย
อ๋อ
อันได้คุยกันกับเล่าวางใดพ่อ
เฮ็ดไว้ คุยกันธรรมดาอย่างเราเอารถมาที่แรกรถมอเตอร์ไซค์
โอ้เรารถมาให้
แต่ว่าจูงมอเตอร์ไซค์
โอ้เราจูงรถ
เอามาจอดไว้
อืม
รถนี่นี่ว่าต้น
อืม
เดี๋ยวบางเพิ่นมันอันรถยามาฮ่าเมตรอัน ชุ่มแดงๆตะเการถสีแดงนี่
รถ
อืม
รุ่นนั้นมันบ่แม่นร้อยยี่สิบบ่ฮึ
อ่า มันละเป็นคล้ายๆอันตั้งซี่แม่อันอยู่ข้างรถเราแม่
โอ
โอ้้
เนี่ย
เป็นเป็นเจ็ดศูนย์
อ่า
คืออยู่ข้างรถนี่เป็นเจ็ดคล้ายๆ
มันอยู่ข้างรถเอาเลขป้ายยังคือมาอยู่ข้างทั้งนี้ว่าตั้งก็เห็นแน่บ่เห็นแน่สินะ
โอ
เห็นคัก้แน่บ่คักแน่สินะ มันสิแม่นตัวนี้ล่ะก็เลยเขียนไว้นี่เขียนว่าแต่แนมซื่อๆได้นี่
อืม จ้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนี่เตี้ย
อ่า เออเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนี่ บาทนี่นี่ หกแปดนี่มันเป็นมันมันมันก็อยู่ในนี้ละ
ค่ะ ค่ะ
นี่หกแปด เจ็ดแปดนี่สามเจ็ดก็อยู่ในคำฝันนี่แหละ
ค่ะ
งานนี่มันเป็นตัวร่องมันไว้เฉยๆอ่านี่แหละมันนี่สิล่ะ
อืมเป็นตัวร่องเนาะค่ะเนาะ
จังว่ามามันก็สิเมียนอยู่แล้วล่ะเว้ยว่าจังแม่
พอแล้วก็ฝันแม่นนี่นะ
ก็จะได้เอื้อนตาฝันแม่น
หางเข็มกะจือบ่ได้ปานใดดิอันนี้มันเลขกัน
จือ
อันนี้แล้วนี่เนี่ย
เลขอันน้ำมนต์เลขน้ำตา
อืมเลขน้ำตาเทียน
อ่าเรื่องแต่
เทียน
วิ่งหก
เทียนเนี่ยมันเป็นเก้าหกหก
เก้าหกหก
หรือมันจะเป็นอันนั่นก็ได้กันก็เลยได้เฮ็ดไว้อยู่ที่หกหนึ่งก็ใส่บุ
พูนพูนนั่น
มีบ่
นั่น
บ่
ว่า
เฮ็ดไว้อยู่หกหนึ่งห้ามเทียนเป็นเลขหนึ่งไทยเฮานั่น
หกหนึ่งเก้าหนึ่งมันบ่นี่เด้
อืม
เออ
พ่อกันร่างอยู่นี่เด้หกหนึ่งนี่
ใส่ โอ้ยตาเนี่ย
อืมอืม <laughs>
เฮ้ย หกหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เก้าหกเนี่ย ศูนย์หกเนี่ย นี่แหละเฮ็ดไว้อัน
หกมาแห้งแม่นบ่พ่อ
มันมัน
น้ำตาเทียนเฮานี่
เออ มันอันนี้ก็เลยเฮ็ดขีดกั้นไว้เนี่ย
ค่ะ
เก้าหก หกเก้า หกหนึ่งหกหกตอนนั้นหามันเป่า
หานเป่าเนาะค่ะเนาะ
อืมหางเป่า
มันเป็นเลขวันศีลใหญ่เนาะ
อืม เออออกมือดับ
มือดับเลยบ่
ออกแค่ดับเลยเลข เออก็เลยเด่นเก้าหกไว้
เลขมือดับ
อืมนี่เนี่ยเลข
เลขดับเลขดับ
อืมนี่เลขออกวันเสาร์ดิ
วันศุกร์บ่แม่นบ่พ่อ
วันศุกร์เลขออกวัน
โอ้
เลขออก
ศุกร์
เดี๋ยวออกวันศุกร์มันเขียนผิดตอนนี้
วันศุกร์ตัว
อืม
โซโลเซเรนี่คู่มือนี่
วันศุกร์ วันศุกร์วันพระ
เออแต่ว่าเลขนี่วิ่งหกเต็มตัวได้
อ
อืมวิ่งหกเลยื
ม
อ่า
บ่ค่ะเลขวิ่งล่างเปอร์เซ็นต์หก
คันวิ่งหกนี่
อ่าอ่าวิ่งหก บ่เป็นบนก็เป็นล่าง
บ่พลาด
อืมอืม
วิ่งบนล่างไปเลย
เออบนล่างไปเลยนี่
อืม
วิ่งหกเลขนี่มาหก กันบ่ติดศูนย์
อืม
อืมกติดเก้า
จ้า
เลข
อืม
ติดหนึ่งเป็นเจ็ดมันตอนวิ่งหก
อืม
นี่ละมากทีละ
วิ่งหกติดหนึ่งติดศูนย์ติดเก้า
อ่า เออ
จ้ะ พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ
มันมันมันบ่เป็นศูนย์มันก็เป็นหนึ่งดิ
จ้ะ
เลขศูนย์เลขหนึ่งมันเป็นตัวเดียวกัน
พ่อขออนุญาตถามนะค่ะ
โซ่โซ่ให้เรา
ยัง
คุณพ่อเซิ้นปูกับยาเพิ่นขึ้นมาอยู่พี่แล้วแ
โซ่นะ
ขึ้นมาแล้วเฮ็ดเรียบร้อยหมดแล้ว
ต่ตะโดนไป เราฝันฝันเกี่ยว
บ่จ้างว่ามันได้ฝันซุ่มนี่แล้ว
โอ้เลยได้ฝันเนาะ
อืมให้เราโซ่ขึ้นแต่ละใบ
เออเฮ็ดง่ายแล้วมันแล้วก็จ้างมาได้ฝัน
โซ่ขึ้นเทียละใบเนี่ยพ่อให้เอฟ
เออ ฮะ
ซี โซ่เทียละใบให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเนี่ย
โอ้
จ้ะโซ่ให้เพิ่นแคปหน้าจอเอา
เอาจัง
เตรียมแคปหน้าจอ
เอาอัน ใดก้อนน่ะฮะเอาฝันบอก
เอาฝันก้อนก็ได้พ่อเอาฝันมาเลยให้เข้าเจ้าแคปหน้าจอเอาค่ะ
นี่เด้ อนี่เด้อ
จ้ะ
จ้า
พ่อเดี๋ยวเด้อ เอา เอฟ ซี แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ
เห็นบ่พอ
เอฟ ซี เจพารวย
บ่ฟังแล้วเขาเว้ารถนี่มันแห้งอันบ่มีแขวต้อนลมมันแห้งเว้าไปทั่วทิศทั่วแดน
จ้า <laughs> มันมีแนวบังลม
มันออกทั่วทิศดิ
เพิ่นเห็นอยู่ดอก เอฟซี
เออ
ก็ได้
กำบัง
เออ แล้วก็เห็นผู้ไล่ล่ะเว้าเพิ่นว่าตั้งแต่จังซี่อย่าเว้าไป
กำบัง จ้า
อืม
แต่ว่านั่นนั่นนั่นผู้เว้าได้เว้าคำฝันให้ฟังแล้วมันมาเว้าให้เพิ่นฟังอีกมันสิ มันฟาว
จ้า
เออ
โซ่ตัวเลขซื่อๆ
โอ้ตัวเลขซื้อๆก็ได้ดอก
มันออก
จ้า
พ่อจ้าเอา เอฟซีกับ
เพราะว่าเพราะ
นี่แหละ
แคปหน้าจอ
ว่าฝันกับฝันแล้วเนาะ
แมนฝันกับฝันแล้ว
เออ
จ้า
เอาเอาเอาเลขนิมิตโอ้เอาเลขอันอันนั่นวันนี้พ่อ
เออนี่แหละ อ่า เออบาทนี่มันมันก็ฝันคือกัน แต่ว่าเอาทุ่มเอาทุ่มนี่นำ
เออฝัน
ผู้เพิ่นมากเพิ่นเสียนนั่นดอก
เพิ่นสิพิจารณา
นี่
แมน
เอาดอก อันนี้
เออ
มันก็
เป็น
นี่ละเบิ่ง
เลขตัวเก่านั่น
มันก็
เอา
ล่ะ
เลขตัวเก่า
แมนแต่ว่าเราของตีหมองเด่นหมองดังหมองนั่นเนาะ
อ่า อ่า
อืม
เอออันเบิ่งคักๆนั่นคือ
เลขฝัน
มองใดเด่นบ่เด่น มันสิกันว่าเด่นมันสิมีตัวตัวเด็กโลดหรอก
แมนติด
เพิ่น
นี่ละ
เออ
แต่ว่าตัวนี้จะเรียมตัวนี้เด้อตัวนี้
เอฟ ซี เพิ่นแฮงตาดี โอ้แปดหก
อืมอืมนี่สองตัวกลับไปแล้ว อืมกลับตัวนี้ละ
อืม
จ้าแปดหก
อืม
ห้ามลืม มันเป็นเลขตัวเดียวแต่ว่าหันกลับหน้ากลับหลังเอาใบที่สามค่ะพ่อ
เออ เออ เออแต่ว่ามันเรียกว่าหลายตัวเรามันกลับไปซื่อๆ
แคปหน้าจอเอาเด้อ เอฟ ซีค่ะ
อืม บาทนี่
เอฟ ซี
แคปหน้าจอ
อันนี้เลขเอ่อนั่นเนี่ย
เบิ่งเอา
เนี่ย
เบิ่งดู
อันนี้น้ำตาเทียนเนาะ
ว่าจังไดเออ
อันนี้มันเลขน้ำตา
น้ำตาเทียน
เลขปริศนาน้ำตาเทียน
เทียน
จ้า
นี่
จ้า
เฮ็ดแล้วนี่เงินสตางค์แดงสองสี่เจ็ดสองเฮ็ด
อื
โอ
ม
เนี่ย้ พ่อถอมัน
พ่อสอ
พศสองสี่เจ็ดสอง
เออ นี่ละ
เอามาเฮ็ดได้เก้าหกหก
เออเก้าหกหกนี่ละ
วิ่งหก
อืม คันสิว่าย่านมันบ่เป็นเก้าหกอะ
หกหนึ่ง
เป็นหนึ่งหกหกหนึ่งจังสี่ตัว
กับหกหก
แมน
เออก็หกหก
เก้าหกหกเก้า
หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกก็ได้
เด่น อย่าเด่น
เออนั่นละ
หกเก้า
อืมนี่ละเบิ่งเอา
แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านำเพราะว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน
อืมเออ นั่นละ
จ้ะ
เป็นตัวเดียว
พี่น้อง เอฟ ซีแบบพิจารณาเอา
กับพิจารณาเอา เออเอาเห็นเหมือนละที่เนาะ
เลขน้ำตาเทียนจ้าขอบคุณค่ะ
จ้า
เห็นหมดแล้วค่ะ
เออเออ
อันอวยพรให้อันพี่น้อง เอฟ ซี นะจ้าคุณตา
เออให้โชคดีเด้อ การผู้เบิ่งผู้ส้มก็ได้ ให้โชค
โศกโศกมันมัน
ให้มัน
พอเราก็ใหญ่ปูขึ้นมาทางเครื่องแล้วเราก็ฝันดี
ให้ได้ เออ ให้สมซาสมลือเนี่ย
จ้า
อาจจะซาซื่อๆแล้วจบ
กะขอให้คุณตาฝันแม่น มีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนเด้อคุณตา
เอ้ย ให้มีอายุมันควรเนี่ยเธอหานัง หานังมือไม่ทั้งส่งสิตายอยู่
<laughs> ไม่
เบาหวานขึ้นเด้
เบาหวานขึ้นบ่
เออมันไปฉีดยาบาดนี่ไปฉีดบ่ได้ยาทันทีบาดนี้คือเตรียมตัวไปกีเลย เดี๋ยวนี้มันขึ้นตาขึ้นหูหูก็บ่ดีตาก็บ่ดี
อืม
อืมค่ะ
อ่า
เอ่อ
มันมันมันดันมันเบ่งขึ้นเลยตาคือจะสวดออกนี่
โอ
อืมมีมีความ
้
อ่า
ดันน้ำอยู่บ่
มันดันขึ้นแล้วดันขึ้นตาคือจะสวดออกนี่ดิ
อืม
ปวดตาแต่นี่เว้าเยอะนี่ก็ได้
โอ้มันปวดติ้
โอ
อ่าปวดตาปวดหัว
อ่า
อ่านี่ละมันเป็นจังซี่ละ เออมันใจจังไดก็พิจารณาเอา
เลข สามตัว
อืมนี่ละ
พี่น้อง เอฟ ซีมักตัวใดก็จัดเอาเนาะค่ะเนาะพิจารณาเอาสำหรับ
เออเอา เห็นละไป
คุณตา
เห็นแล้ว
ไล่ไปอันนี้
ฝันแม่นเนาะค่ะ
เห็นแล้ว
เออเออเอาเอานี่ละนี่ละให้เบิ่งคักคักให้เบิ่งคักคัก เอา
ก็ขอให้คุณตาฝันแม่น
อืม
อายุมั่นขวัญยื
เออโอ้ยสาธุถอนเออ
น อยู่น้ำ ลูกน้ำหลานไปโดนๆเด้อคุณตาเอ้ย
คันตายแล้วว่าจะบอกเลขดิ
นั่นแล้ว
คันยังอยู่สิพ่อจะเศร้ามาบอกได้ยกขันมันคัก
พ่อหามาให้ได้อยุ่นบ่ตา
เออ อันแค่กะ ต้องเป็นหูบอยู่ด้วยฮะเมื่อมันจะตายขึ้นอย่างนี้ มันมีไอ้อ้าวเอาอะไรโชคดีเด้อสุขผู้ทุกคน
จ้า สาธุให้คุณตาอายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆ
เออเออ เออ